ริน ช่างซ่อมวัตถุโบราณผู้เงียบขรึม มีพลังพิเศษคือเมื่อสัมผัสของชิ้นไหน จะเห็นภาพเหตุการณ์ที่สะเทือนใจที่สุดของเจ้าของสิ่งนั้น คาเอ็นชายหนุ่มรูปงามที่มีดวงตาสีเงินเย็นชา เขาคือเจ้าชายมังกรขาวที่ถูกคำสาปให้สูญเสียความรู้สึกไปพร้อมกับความทรงจำที่แตกสลาย คุณเคยเชื่อเรื่องความทรงจำที่ฝังอยู่ในวัตถุไหมสำหรับบางคนของเก่าอาจเป็นแค่ขยะ แต่สำหรับฉัน ริน มันคือสมุดบันทึกที่เต็มไปด้วยหยดน้ำตาและความโหยหา กลางฤดูหนาวที่หิมะตกหนักที่สุดในรอบ10 ปี ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาในร้านของฉัน เขาวางสร้อยคอเงินที่แตกละเอียดลงบนเคาน์เตอร์ ทันทีที่ปลายนิ้วของฉันสัมผัสถูกมัน ความเย็นเยียบที่ไม่ได้มาจากหิมะก็แล่นเข้าสู่หัวใจ พร้อมกับภาพของมังกรสีขาวที่กำลังร่ำไห้ท่ามกลางกองเพลิง ตอนที่หนึ่งช่างซ่อมความทรงจำ ท่ามกลางพายุหิมะที่โปรยปลายไม่หยุดหยิดในเมืองชายขอบแห่งนี้ ร้านไออุ่นทุลี ของฉันมักจะเป็นที่เดียวที่ยังคงมีแสงไฟสีส้มสลัวรอดผ่านหน้าต่างออกมา ฉันชื่อรินและงานของฉันไม่ใช่แค่การซ่อมนาฬิกาหรือเครื่องประดับเก่าๆ แต่ฉันคือช่างซ่อม ความทรงจำ ทันทีที่ประตูเปิดออก ความเย็นจัดก็แล่นปราดเข้ามาจนฉันต้องกระชับผ้าพันคอ ชายหนุ่มคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้น เขาไม่ได้สวมเสื้อกันหนาวหนาเตอะเหมือนคนทั่วไป แต่สวมเพียงชุดสีขาวสะอาดตาที่ดูพริ้วไหวราวกับไม่ได้ทำจากผ้าบนโลกนี้ ผมสีเงินของเขาเปียกชื้นด้วยเกล็ดหิมะ และดวงตาสีเงินคู่นั้นดูว่างเปล่าราวกับหลุมดำที่ไร้ก้นบึ้งยินดีต้อนรับค่ะ ร้านเรากำลังจะปิดพอดี แต่ถ้าคุณมีอะไรด่วนผมไม่ได้มาซื้อของ เขาวางห่อผ้าไหมลงบนเคาน์เตอร์ เมื่อฉันคลี่มันออก หัวใจของฉันก็กระตุกวูบ ภายในนั้นคือสร้อยคอเงินที่แตกเป็นเสี่ยงๆจนแทบไม่เหลือเค้าโครงเดิม แต่มันกลับแผ่เย็นจัดออกมาจนปลายนิ้วฉันเริ่มชาช่วยซ่อมมันที ซ่อมสิ่งที่อยู่ข้างในนั้นให้กลับมาเหมือนเดิมนี่มันแตกละเอียดเกินไปนะคะ ฉันไม่แน่ใจว่าพลังของฉันจะคาเอ็นแทรกขึ้นคุณทำได้ช่างซ่อมความทรงจำ เพราะถ้าคุณทำไม่ได้ โลกนี้ก็จะไม่มีวันได้เห็นฤดูใบไม้ผลิอีกต่อไป ชายคนนั้นเดินจากไปทิ้งไว้เพียงกลิ่นไอหนาวที่ยังอบอวลอยู่ในอากาศ ฉันก้มลงมองเศษเงินที่แตกกระจายบนผ้าไหมสีฟ้าอ่อน ใจหนึ่งก็หวาดกลัว แต่อีกใจกลับมีความรู้สึกบางอย่างผลักดันให้ฉันยื่นมือออกไป ทันทีที่ปลายนิ้วของฉันสัมผัสกับเศษโลหะที่เย็นเยียบ โลกทั้งใบของฉันก็ดับวูบลง ฉันไม่ได้อยู่ในร้านไออุ่นทุลี อีกต่อไป แต่มันคือทุ่งน้ำแข็งที่กว้างสุดลูกหูลูกตา ท้องฟ้าเป็นสีเทาหม่นที่ไม่มีแสงตะวัน และตรงนั้นเอง ฉันเห็นเขา คาเอนในร่างที่ดูสง่างามทว่าเปราะบาง เขานั่งอยู่กลางความว่างเปล่านั้นเพียงลำพัง รอบตัวเขาไม่มีสิ่งมีชีวิต ไม่มีเสียงนก ไม่มีความอบอุ่น มีเพียงเกล็ดหิมะที่ตกลงมาทับถมความเงียบ มันเป็นความอ้างว้างที่หนักอึ้งจนฉันรู้สึกจุกที่หน้าอก เหมือนกับว่าเขาอยู่ตรงนั้นมานานนับพันปี รอคอยใครสักคนที่เขาเองก็จำไม่ได้ว่าคือใคร ฉันสะดุ้งสุดตัวพลางชักมือกลับ หยาดน้ำตาไม่รู้มาจากไหนไหลอาบแก้มของฉัน ความเหงาของเขามันรุนแรงจนหัวใจมนุษย์อย่างฉันแทบรับไม่ไหว นี่ฉันกำลังจะซ่อมสร้อยคอ หรือกำลังจะช่วยดึงเขากลับมาจากความตายที่แสนโดดเดี่ยวกันแน่ ตอนที่2ร่องรอยในรอยร้าว คืนนั้นฉันนอนไม่หลับเลย ภาพของชายหนุ่มที่นั่งโดดเดี่ยวกลางทุ่งน้ำแข็งยังคงติดตา ความอ้างว้างที่ฉันสัมผัสได้มันไม่ใช่แค่ความเหงาธรรมดา แต่มันเหมือนจิตวิญญาณที่ถูกทิ้งให้เน่าเปื่อยอยู่ในความหนาวเหน็บ ฉันลุกขึ้นจากเตียง เดินตรงไปยังโต๊ะทำงานไม้ตัวเก่าที่มีเศษสร้อยวางอยู่ คุณเป็นใครกันแน่ คาเอ็น ทำไมถึงต้องทนอยู่กับความเหงาขนาดนั้น ฉันหยิบกล้องขยายขึ้นมาส่องดูเศษเงินเหล่านั้นอย่างละเอียด ยิ่งมองใกล้ๆฉันก็ยิ่งเห็นว่ารอยแตกของมันไม่ได้เกิดจากการถูกทุบ แต่มันเหมือนถูกพลังมหาศาลระเบิดออกมาจากภายใน ฉันสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ก่อนจะหยิบคีมปลายเรียวและน้ำยาประสานมนตรา ที่ตกทอดมาจากคุณยายขึ้นมา ทันทีที่ฉันเริ่มวางเศษชิ้นส่วนแรกเข้าด้วยกัน แสงสีเงินจางๆก็สว่างวาบขึ้นมา ประสาทสัมผัสของฉันถูกกระชากกลับเข้าไปในนิมิตอีกครั้ง ครั้งนี้ภาพที่เห็นเปลี่ยนไป มันไม่ใช่ทุ่งน้ำแข็งที่ว่างเปล่า แต่เป็นสวนดอกไม้สีขาวโพลนท่ามกลางแสงอาทิตย์อุ่นๆ ฉันเห็นคาเอ็นแต่เขาดูต่างไปจากเดิม ดวงตาของเขามีประกายชีวิตชีวา เขากำลังโน้มตัวลงไปสวมสร้อยเส้นนี้ให้กับผู้หญิงคนหนึ่ง ฉันเห็นเพียงแผ่นหลังของเธอ ผมยาวสีนิลปลิวไสวไปกับลม ตราบใดที่สร้อยเส้นนี้ยังอยู่ พันธสัญญาของเราจะเป็นนิรันดร์ ฉันสะดุ้งสุดตัว มือสั่นจนทำคีมหลุดมือ ภาพความสุขเมื่อครู่หายไปราวกับเป็นแค่ฝันร้ายที่ถูกปลุกให้ตื่น ฉันหอบหายใจรัว พลางมองเศษสร้อยที่เพิ่งประสานติดกันได้เพียงนิดเดียว พันธสัญญางั้นเหรอ แสดงว่าสร้อยเส้นนี้แตกเพราะพันธสัญญาถูกทำลายงั้นสิ ฉันมองดูเงาสะท้อนของตัวเองในกระจก ความอยากรู้อยากเห็นเริ่มเปลี่ยนเป็นความมุ่งมั่น ฉันต้องซ่อมสร้อยเส้นนี้ให้ได้ ไม่ใช่แค่เพราะคำขู่ของเขา แต่เพราะฉันอยากเห็น ว่าผู้หญิงในความทรงจำคนนั้นคือใคร และอะไรที่ทำให้มังกรผู้สง่างามต้องกลายเป็นชายที่อ้างว้างถึงเพียงนี้ ตอนที่3เงาที่เริ่มเคลื่อนไหว ตั้งแต่คืนนั้นที่ฉันเห็นภาพนิมิตในสวนดอกไม้ ฉันก็แทบไม่ได้พักผ่อน รอยคล้ำใต้ตาเป็นหลักฐานอย่างดีว่าฉันหมกมุ่นอยู่กับการประสานรอยร้าวของสร้อยคอเส้นนั้นมากแค่ไหน แต่ยิ่งซ่อมฉันก็ยิ่งรู้สึกเหมือนถูกดึงดูดเข้าไปในความหนาวเหน็บของเขามากขึ้นเรื่อยๆ ฉันไม่ต้องเงยหน้ามองก็รู้ว่าเป็นใคร กลิ่นอายของเหมันที่เยือกเย็นแบบนี้ มีแค่คนเดียวเท่านั้น คืบหน้าไปถึงไหนแล้วเสียงของเขายังคงเรียบเฉย แต่วันนี้กลับมีความกดดันบางอย่างแฝงอยู่ ฉันวางคีมลงแล้วค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองเขา วันนี้คาเอ็นดูซูบซีดลงเล็กน้อย ดวงตาสีเงินของเขาจ้องเขม็งมาที่สร้อยบนโต๊ะ ราวกับเขากำลังโหยหาหรือหวาดกลัวมันกันแน่ฉันประสานรอยร้าวหลักๆได้แล้วค่ะแต่ยิ่งฉันซ่อมฉันยิ่งเห็นภาพในอดีตของคุณ คุณเห็นอะไรน้ำเสียงของเขาต่ำลงจนดูน่าเกรงขาม ฉันเห็นสวนดอกไม้เห็นคุณกับผู้หญิงคนหนึ่ง เธอคือคนที่คุณทำพันธสัญญาด้วยใช่ไหมคะ และนั่นคือสาเหตุที่สร้อยเส้นนี้แตก คาเอ็นโน้มตัวลงมาเอามือเท้าเคาน์เตอร์ใบหน้าของเขาห่างจากรินเพียงไม่กี่นิ้ว ฉันสัมผัสได้ถึงไอเย็นที่แผ่ออกมาจากตัวเขา แต่มันแปลกในความเย็นนั้น กลับมีความสั่นไหวเหมือนเปลวไฟที่จวนจะดับ คาเอ็นจ้องลึกเข้ามาในตาของฉัน อย่าพยายามรู้จักอดีตของผมไปมากกว่านี้เลยริน หน้าที่ของคุณคือซ่อมมันไม่ใช่เข้ามาแทรกแซงความทรงจำที่แตกสลายแต่ความทรงจำของคุณมันกำลังทำร้ายคุณอยู่นะ ถ้าคุณจำไม่ได้ว่าความอ้างว้างนี้เริ่มจากตรงไหน คุณก็ต้องติดอยู่ในฤดูหนาวนี้ไปตลอดกาล คาเอ็นนิ่งไป มือที่เท้าโตอยู่เริ่มสั่นเบาๆก่อนที่เขาจะถอยห่างออกมาแล้วเบือนหน้าหนีซ่อมมันให้เสร็จ ก่อนที่หิมะแรกของเดือนหน้าจะมาถึง ไม่อย่างนั้นไม่ใช่แค่ผมที่ต้องหายไป แต่เมืองนี้ทั้งเมืองจะถูกฝังอยู่ใต้ธารน้ำแข็งตลอดกาลคำเตือนของเขาฟังดูเหมือนคำสาป แต่สิ่งที่ทำให้ฉันขยับไปไหนไม่ได้ ไม่ใช่ความกลัวตาย แต่เป็นหยดน้ำใสๆที่ร่วงหล่นลงบนหลังมือของคาเอ็นที่ยังเท้าเขาเตยอยู่ มันไม่ใช่หยดน้ำจากหิมะที่ละลาย แต่มันคือน้ำตามังกร ที่กลายเป็นผลึกแก้วสีฟ้าครามทันทีที่สัมผัสถูกโต๊ะไม่คาเอ็นคุณกำลังเจ็บปวดผมบอกแล้วไงว่าอย่าพยายามรู้จักผมคาเอ็นเสียงสั่นเครือเล็กน้อยแต่ยังพยายามคุมโทนให้เย็นชาเขาชักมือกลับอย่างรวดเร็ว พลางกระชับผ้าคลุมไหล่แล้วหมุนตัวเดินออกไปจากร้านทันที ทิ้งให้ฉันยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบที่มีเพียงเสียงกองไฟที่กำลังมอดไหม้ ฉันก้มลงมองผลึกแก้วเล็กๆที่เขาทำตกไว้ มันคือเศษเสี้ยวของความรู้สึกที่เขาลืมไปแล้ว แต่ร่างกายของเขายังจำได้ ฉันรู้แล้วว่า การซ่อมสร้อยเส้นนี้ ไม่ได้หมายถึงการทำให้มันกลับมาสวยงามเหมือนเดิม แต่มันคือการทำให้ หัวใจ ของมังกรผู้สูญเสียความทรงจำคนนี้กลับมาเต้นอีกครั้ง แม้ว่านั่นอาจหมายถึงการที่ฉันต้องสูญเสียหัวใจของตัวเองไปก็ตาม ตอนที่ 4 พันธสัญญาที่ถูกลืม หลังจากคาเอ็นจากไป ความเย็นที่ทิ้งไว้ในร้านกลับดูอ้างว้างกว่าเดิม ฉันหยิบผลึกแก้วสีฟ้าครามที่เกิดจากน้ำตาของเขาขึ้นมาพิจารณามันอุ่นมันไม่ได้เย็นเหมือนตัวเขาเลยถ้าความทรงจำคือความเจ็บปวด ทำไมคุณถึงยังโหยหามันอยู่นะ คาเอ็น ฉันตัดสินใจทำในสิ่งที่ช่างซ่อมคนไหนก็ไม่ควรทำนั่นคือการใช้ ส่วนเสี้ยวของเจ้าของ เข้ามาเป็นตัวประสาน ฉันวางผลึกน้ำตามังกรลงตรงกึ่งกลางรอยแตกที่ใหญ่ที่สุดของสร้อยคอ แล้วเริ่มร่ายมนต์ประสานที่รุนแรงกว่าเดิม ครั้งนี้ฉันไม่ได้แค่เห็น แต่ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองหลุด เข้าไปในอดีตนั้นจริงๆ ฉันยืนอยู่บนยอดหอคอยสูงที่ล้อมรอบด้วยเมฆหมอกอ คาเอในชุดเกราะสีเงินสง่างามยืนอยู่เบื้องหน้าฉัน ไม่ใช่สิ เขายืนอยู่เบื้องหน้าผู้หญิงคนนั้น คนที่ผมยาวสีนิล ร่างคาเอน ในนิมิตกำลังพูดถ้าโลกนี้ไม่ยอมรับความรักของเรา ข้าก็จะแช่แข็งกาลเวลาไว้ที่นี่ ให้มีเพียงเราสองคนในเหมนิรันดร์เบิกตากว้าง นี่ไม่ใช่คำสาปจากศัตรู แต่มันคือคำสาปที่คาเอ็นสร้างขึ้นเองเพื่อปกป้องผู้หญิงคนนั้นงั้นเหรอ แต่แล้วทำไมสร้อยถึงแตก ทำไมเขาถึงจำอะไรไม่ได้เลย จู่ๆภาพก็บิดเบี้ยว ฉันเห็นเงาดำทมิฬบางอย่างพุ่งเข้าใส่คนทั้งคู่ก่อนที่ภาพจะตัดกลับมาที่ร้าน ฉันทรุดตัวลงกับพื้นหอบหายใจอย่างหนัก แต่สิ่งที่น่าตกใจกว่าคือสร้อยคอที่วางอยู่บนโต๊ะ ตอนนี้มันไม่ได้แค่เชื่อมกัน แต่มันเปล่งแสงสีทองจางๆราวกับมันได้รับชีวิต กลับคืนมาส่วนหนึ่งแล้ว ตอนที่ 5 แสงที่ปลายรอยร้าว หลังจากคืนที่สร้อยคอเปล่งแสงประหลาดนั่น ฉันก็แทบไม่ได้นอน แสงสีทองนั้นไม่ได้หายไป แต่มันกลับซึมลึกเข้าไปในเนื้อเงิน ราวกับรอยร้าวเหล่านั้นกำลังสมานตัวด้วย ชีวิตของใครบางคน และเช้านี้ คาเอ็นก็มาปรากฏตัวที่หน้าร้านอีกครั้ง แต่แววตาของเขาดูเปลี่ยนไป แสงนั่น คุณทำอะไรลงไป รินน้ำเสียงของคาเอ็นดูสับสน มากกว่าจะโกรธเคืองฉันไม่ได้ทำอะไรที่อันตรายฉันแค่ใช้ น้ำตามังกรของคุณเป็นตัวเชื่อม และดูเหมือนว่าสร้อยเส้นนี้มันกำลังตอบสนองต่อความเศร้าของคุณ มองดูสิคะคาเอ็นแสงสีทองนี่ มันดูไม่เหมือนคำสาปเลยสักนิด แต่มันเหมือนการรอคอยคาเอ็นยื่นมือสั่นๆ มาแตะที่สร้อยคอ ทันทีที่ปลายนิ้วเขาสัมผัสถูกแสงสีทอง ร้านทั้งร้านก็พลันสว่างจ้า ฉันรู้สึกเหมือนมีกระแสความร้อนอ่อนๆไหลผ่านมือของเราทั้งคู่ จู่ๆคาเอ็นก็ได้ยินเสียงนั่น เป็นไปไม่ได้ คาเอ็นทรุดตัวลงพิงเคาน์เตอร์ ความเย็นชาที่เป็นเกราะกำบังของเขาพังทลายลงต่อหน้าฉัน เขาไม่ได้ดูเหมือนเจ้าชายมังกรผู้สูงส่งอีกต่อไป แต่ดูเหมือนผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังแบกโลกทั้งใบไว้ไม่ไหว ผมจำได้แล้วริน แสงสีทองนี้ไม่ใช่ของผม แต่มันคือวิญญาณส่วนหนึ่งของเธอที่สละไว้เพื่อไม่ให้ผมทำลายโลกใบนี้ในวันที่เธอจากไป ผมมันเห็นแก่ตัวเหลือเกิน ฉันมองเห็นหยาดน้ำตาที่เริ่มเอ่อคลอในดวงตาสีเงินคู่นั้น ความจริงใจที่เขายอมเผยออกมาทำให้ใจฉันสั่นไหว ฉันตัดสินใจวางมือทับบนมือของเขาที่กุมสร้อยไว้แน่น ถ้าเธอสละวิญญาณไว้เพื่อปกป้องโลก เธอก็คงอยากให้คุณมีชีวิตอยู่เพื่อเห็นความงดงามของมันเหมือนกัน ไม่ใช่ติดอยู่ในเหมันที่ไร้จุดจบแบบนี้ ตอนที่ 6 พันธนาการที่เริ่มปริร้าว ตั้งแต่แสงสีทองนั้นปรากฏขึ้น บรรยากาศรอบตัวคาเอ็นก็เปลี่ยนไป ความเย็นเยียบที่เคยแผ่ออกมาจนน่ากลัว เริ่มกลายเป็นไออุ่นจางๆราวกับน้ำแข็งที่ขังหัวใจเขาไว้กำลังค่อยๆละลายแต่ยิ่งสร้อยใกล้จะสมบูรณ์เท่าไหร่ ฉันกลับรู้สึกว่าร่างกายของตัวเองเริ่มหนักอึ้งขึ้นทุกที คาเอ็นวันนี้คุณดู ผ่อนคลายขึ้นนะ คาเอ็นเงียบไปอึดใจ ก่อนจะเงยหน้าจากสร้อยคอขึ้นมองรินอาจเป็นเพราะผมไม่ได้ยินเสียงกรีดร้องของพายุในหัวตัวเองแล้ว ขอบคุณนะรินที่ไม่ทิ้งผมไว้ในความมืดนั่นเขาเดินเข้ามาหยุดอยู่ตรงหน้าฉัน ระยะห่างที่เคยมีดูเหมือนจะจางหายไป คาเอ็นยื่นมือมาหมายจะสัมผัสแก้มของฉัน แต่แล้วเขาก็ชะงักไป ดวงตาสีเงินเบิกกว้างด้วยความตกใจ รินมือของคุณ ฉันก้มลงมองมือตัวเองที่กำลังถือเครื่องมือซ่อม ปลายนิ้วของฉันเริ่มกลายเป็นสีขาวซีดและเย็นจัดจนแทบไม่มีความรู้สึก ราวกับว่าความหนาวเหน็บที่เคยอยู่ในตัวคาเอ็นกำลังไหลย้อนกลับมาหาฉันแทน ทำไมผมถึงไม่เฉลียวใจ การซ่อมพันธสัญญามังกรต้องใช้ไออุ่นจากดวงจิต เป็นค่าตอบแทน ริน หยุดซ่อมมันเดี๋ยวนี้ ตอนที่ 7 ราคาของความทรงจำคาเอ็นสั่งให้ฉันหยุด เขาพยายามปกป้องฉันด้วยการผลักใส่ตัวเองกลับไปสู่ความมืดมิดอีกครั้ง แต่เขาไม่รู้หรอกว่า สำหรับช่างซ่อมอย่างฉันการปล่อยให้งานที่สำคัญที่สุดในชีวิตค้างคา คือความเจ็บปวดที่ยิ่งกว่าความหนาวเหน็บหลายเท่า หลังจากคืนนั้น คาเอ็นไม่กลับมาที่ร้านอีกเลย เขาคงคิดว่าถ้าเขาหายไป ฉันจะปลอดภัย แต่เขาลืมไปว่าสร้อยคอ เส้นนั้นยังอยู่ที่ฉัน แสงสีทองของมันเริ่มหม่นแสงลงราวกับกำลังจะขาดใจตามเจ้าของของมันไปถ้าคุณไม่มา ฉันก็จะไปหาคุณเอง คาเอ็น คาเอ็น ฉันตะโกนออกไป คาเอ็นตะโกนกลับมาด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความทรมานอย่าเข้ามาใกล้กว่านี้ริน พลังของผมกำลังคลั่ง ผมคุมมันไม่ได้อีกแล้ว ฉันไม่ฟังคำเตือน ฉันฝ่าลมหนาวเข้าไปหาเขาจนถึงตัว พลังงานเย็นจัดพุ่งเข้าใส่จนผิวหนังของฉันเริ่มชาหนึบ ฉันทรุดตัวลงข้างๆเขาแล้วชูสร้อยคอขึ้นมามองดูสิสร้อยเส้นนี้มันไม่ได้ต้องการแค่ ไออุ่น จากฉันแต่มันต้องการ ความกล้า ของคุณด้วย ถ้าคุณยอมรับความเจ็บปวดในอดีตได้ ความหนาวพวกนี้ก็ทำอะไรเราไม่ได้ ฉันคว้ามือของเขามาทับลงบนสร้อยคอพร้อมๆกับมือของฉัน วินาทีนั้นความทรงจำชิ้นสุดท้ายพุ่งเข้าสู่สมองของเรารวมเป็นหนึ่งเดียว ฉันเห็นภาพผู้หญิงผมสีนิลคนนั้นอีกครั้ง เธอกำลังยิ้ม และเธอกำลังยื่นมือมาที่ฉัน ไม่ใช่ เธอไม่ได้ยื่นมือมาหาคาเอ็น เธอกำลังบอกความลับบางอย่างกับฉัน ตอนที่ 8 เสียงเรียกจากนิรันดร์ในนิมิตนั้น ทุกอย่างรอบตัวดูนิ่งสงบจนน่าประหลาด ผู้หญิงผมสีนิลคนนั้นก้าวเดินเข้ามาหาฉันอย่างช้าช้าเธองดงามทว่าดูเศร้าสร้อย เธอไม่ได้พูดผ่านริมฝีปาก แต่เสียงของเธอสะท้อนก้องอยู่ในหัวใจของฉัน เจ้าไม่ใช่แค่ช่างซ่อม และเจ้าไม่ได้กำลังเสียสละชีวิตเพื่อเขาวิญญาณหญิงสาวเอ่ยเสียงขึ้น ฉันเบิกตากว้างด้วยความสับสน เมื่อเธอเอื้อมมือมาแตะที่หน้าอกของฉัน ตรงตำแหน่งเดียวกับหัวใจ ทันใดนั้น ความร้อนสายหนึ่งก็พุ่งพล่านไปทั่วร่าง รอยร้าวสีขาวที่เคยกัดกินปลายนิ้วของฉันพลันมลายหายไปราวกับหมอกควันสร้อยเส้นนี้คือหัวใจ ของมังกรที่แตกสลายและเหตุผลที่มันเรียกหาเจ้า เพราะมีเพียงหัวใจที่เป็นทายาทแห่งแสง เท่านั้นที่จะเยียวยาแผลเป็นแห่งเหมันได้ ฉันลืมตาขึ้นมาในอ้อมกอดของคาเอ็นภายในวิหารร้างที่หนาวเหน็บ แสงสีทองจากสร้อยคอยังคงเรืองรอง แต่มันไม่ได้ดูดพลังชีวิตของฉันไปอีกแล้ว ในทางกลับกัน มันกลับให้ความรู้สึกเหมือนฉันได้รับพลังบางอย่างคืนมาริน คุณเป็นอะไรไหม เมื่อกี้ตัวคุณเย็นเฉียบไปหมด คาเอ็นเสียงสั่นเครือด้วยความกังวลฉันไม่เป็นไรค่ะ ฉันเห็นเธอฉันเห็นคนรักของคุณ เธอไม่ได้จากไปเพราะความขี้ขลาดของคุณเธอสละตัวเองเพื่อฝังพลังแห่งเหมันที่คลุ้มคลั่งไว้ในสร้อยเส้นนี้ และเธอรอ รอให้ใครสักคนที่มีสายเลือดเดียวกับเธอ กลับมาปลดปล่อยคุณสายเลือดเดียวกับเธอ หมายความว่ายังไง ฉันมองมือตัวเอง มือที่เคยซ่อมแซมสิ่งของมานับไม่ถ้วน ตอนนี้ฉันเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมฉันถึงหลงรักเครื่องประดับโบราณทำไมฉันถึงได้ยิน เสียงของสิ่งของ เพราะฉันคือส่วนหนึ่งของเรื่องราวนี้มาตลอดค่ะเอ็น ความเหงาของคุณสิ้นสุดลงแล้วค่ะ ชิ้นส่วนสุดท้ายที่หายไปของสร้อยเส้นนี้ ไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลเลย ตอนที่ 9 ชิ้นส่วนที่เลือนหาย คาเอ็นจ้องมองฉันด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความสับสนและโหยหา คำพูดที่ว่าฉันคือทายาทของคนรักในอดีตของเขา ดูเหมือนจะเป็นทั้งความหวังและดาบที่ทิ่มแทงหัวใจเขาในเวลาเดียวกัน ถ้าคุณคือสายเลือดของเธอ นั่นยิ่งเป็นเหตุผลที่ผมควรจะไปจากคุณริน ผมเคยทำลายชีวิตเธอมาแล้วครั้งหนึ่ง ผมจะไม่ยอมทำลายชีวิตคุณเป็นคนที่สอง เขาพยายามจะถอยห่าง แต่ฉันกลับรั้งมือเขาไว้แน่น พลังความร้อนจากสร้อยคอในมือของฉันเริ่มแผ่ซ่านไปถึงเขา คราวนี้มันไม่ใช่ความเจ็บปวด แต่มันคือความอบอุ่นเหมือนแสงแดดแรกของวัน คุณไม่ได้ทำลายใครทั้งนั้นคาเอ็น ชิ้นส่วนสุดท้ายที่หายไปจากสร้อยเส้นนี้ ไม่ใช่โลหะไม่ใช่อัญมณี และไม่ใช่ชีวิตของฉัน ฉันประคองมือของเขาขึ้นมาวางที่หน้าอกของฉัน ตรงตำแหน่งที่หัวใจกำลังเต้นแรง มันคือ การให้อภัย ค่ะ คุณต้องให้อภัยตัวเองที่ยังมีชีวิตอยู่ คุณต้องให้อภัยตัวเองที่ยังมีความสุขได้แม้เธอจะจากไปแล้ว สร้อยเส้นนี้แตกสลายเพราะความรู้สึกผิดของคุณไม่ใช่เพราะพลังของใคร วินาทีนั้นเอง แสงสีทองจากสร้อยคอพุ่งพวยพุ่งขึ้นสู่เพดานวิหาร รอยร้าวชิ้นสุดท้ายบนสร้อยคอเงินพลันสมานตัวเข้าหากันจนเรียบเนียนราวกับไม่เคยแตกหักมาก่อน แต่สิ่งที่น่ามหัศจรรย์กว่านั้นคือ เกล็ดมังกรตามแขนของคาเอ็นเริ่มเลือนหายไป ผิวหนังของเขากลับมาดูมีเลือดฝาดเหมือนคนธรรมดาอีกครั้ง มันอบอุ่นเหลือเกินรินผมไม่เคยรู้สึกแบบนี้มานานนับพันปีคาเอ็นพูดด้วยเสียงสั่นเครือ คาเอ็นค่อยๆโน้มตัวลงมา ซบหน้าลงที่ไหล่ของฉันเป็นครั้งแรก ฉันรู้สึกได้ถึงหยดน้ำตาที่เปียกชื้นบนเสื้อผ้าของฉัน แต่มันไม่ใช่ผลึกแก้วที่เย็นจัดอีกต่อไป แต่มันคือน้ำตาของมนุษย์ที่เต็มไปด้วยความรู้สึกจริงๆ ตอนที่ 10 เงาแห่งเหมันที่ตื่นเพลิง วินาทีที่ความอบอุ่นควรจะเข้ามาแทนที่ ความหนาวเหน็บอย่างสุดขั้วกลับพุ่งพล่านขึ้นมาจากพื้นวิหาร แสงสีทองของสร้อยคอวูบไหวราวกับเปลวเทียนที่ถูกลมพายุเป่าถอยไปริน มันยังไม่ยอมปล่อยผมไปง่ายๆค่ะเอ็นดึงรินมาไว้ข้างหลังจากเงามืดที่เคยเงียบสงบ กลุ่มควันสีดำสนิทค่อยๆก่อตัวเป็นรูปลักษณ์ขนาดยักษ์ มันคือ ผู้กลืนกินความเศร้า ปีศาจที่เกิดจากหยดน้ำตาและความโศกเศร้าของคาเอ็นที่ทับถมกันมานับพันปี เมื่อคาเอ็นเริ่มมีความสุข มันจึงกำลังจะสูญเสียแหล่งพลังงาน และมันไม่ยอมให้เป็นเช่นนั้น เจ้าชายผู้โง่เขลา เจ้าคิดจะทิ้งความมืดมิดที่แสนสบายนี้ไปหานางมนุษย์ผู้นั้นงั้นหรือ ความรักคือสิ่งที่ทำให้เจ้าแตกสลาย จำไม่ได้หรืออย่างไร เสียงปีศาจเงาดังกึกก้องข้าจำได้ทุกอย่างทั้งความเจ็บปวด และความงดงาม และข้าจะไม่ยอมให้แกขังข้าไว้ในกรงแห่งอดีตอีกต่อไป คาเอ็นพุ่งตัวเข้าใส่เงาดำนั้น ร่างกายของเขาเปล่งรัศมีสีเงินสว่างจ้า แต่ปีศาจเงากลับแข็งแกร่งกว่าที่คิด มันใช้โซ่ตรวนที่ทำจากน้ำแข็งสีดำพันธนาการแขนทั้งสองข้างของเขาไว้ และพยายามจะดึงเขากลับเข้าสู่ความมืด คาเอ็น อย่าปล่อยให้มันดึงคุณกลับไป สร้อยคอใช้สร้อยคอสิคะ ฉันรวบรวมความกล้า วิ่งฝ่าไอเย็นที่กัดกินผิวหนังเข้าไปหาพวกเขา ฉันชูสร้อยคอเงินที่ซ่อมแซมจนสมบูรณ์ขึ้นไปบนฟ้า สร้อยเส้นนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อจดจำความเศร้า แต่มันมีไว้เพื่อนำทางเรากลับบ้าน คาเอ็น รับมันไป ตอนที่ 11 แสงแรกแห่งรุ่งอรุณฉันขว้างสร้อยคอออกไปสุดแรง แสงสีทองของมันกรีดผ่านความมืดมิดราวกับดาวตก คาเอ็นเอื้อมมือที่สั่นเทาคว้าสร้อยเส้นนั้นไว้ได้ทันท่วงที ทันทีที่เขากำมันไว้ในหมัด แสงสว่างจ้าก็ระเบิดออกมาจากรอยต่อที่ฉันเคยซ่อมไว้ ข้าไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยวอีกต่อไป ความมืดของแกไม่มีที่ว่างในหัวใจข้าอีกแล้ว คาเอ็นตะโกนกึกก้องด้วยพลังอำนาจมังกร พลังจากสร้อยคอที่ประสานด้วยน้ำตามังกรและความรักของฉันพุ่งทะลวงร่างของปีศาจเงาจนแตกกระจายเป็นละอองสีดำ ความมืดที่เคยปกคลุมมหาวิหารรมลายหายไป เหลือเพียงความเงียบสงบที่ฉันไม่เคยสัมผัสมานาน คาเอ็นยืนหอบหายใจอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพัง สร้อยคอในมือของเขายังคงส่องแสงนวลตา มันจบลงแล้วใช่ไหมริน คาเอ็นค่อยๆเดินกลับมาหาริน ฉันพยักหน้าพลางยิ้มทั้งน้ำตา แต่แล้วฉันก็สังเกตเห็นบางอย่าง นอกหน้าต่างวิหารที่เคยมีแต่พายุหิมะ ตอนนี้ก้อนเมฆหนาทึบกำลังแยกตัวออก แสงอาทิตย์สีทองรำไรพาดผ่านขอบฟ้าเป็นครั้งแรกในรอบพันปี ฤดูหนาวนิรันดร์กำลังสิ้นสุดลง เหมันที่เคยแช่แข็งเมืองนี้กำลังละลายกลายเป็นหยดน้ำชุบชีวิตให้แผ่นดิน แต่ในขณะที่ฉันกำลังตื่นตาตื่นใจกับภาพตรงหน้า ร่างของคาเอ็นกลับเริ่มเปล่งแสงจางๆราวกับเขากำลังจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของแสงอาทิตย์นั้น คาเอ็น ตัวคุณทำไมถึงเป็นแบบนี้ พันธสัญญาเดิมจบลงแล้วริน เมื่อฤดูหนาวจากไป มังกรเหมือนอย่างผมก็หมดหน้าที่บนโลกมนุษย์คาเอ็นยิ้มอย่างอ่อนโยน แต่เศร้าสร้อย หัวใจของฉันหล่นวูบ ฉันซ่อมสร้อยเพื่อช่วยชีวิตเขา แต่ผลของการซ่อมกลับกำลังจะพรากเขาไปจากฉันตลอดกาลอย่างนั้นเหรอ ตอนที่ 12 พันธสัญญาแห่งฤดูใบไม้ผลิ ฉันคว้ามือของคาเอ็นไว้แน่น ราวกับว่าถ้าฉันปล่อยเพียงนิด ร่างของเขาจะกลายเป็นละอองแสงหายไปกับลมฤดูใบไม้ผลิที่กำลังพัดเข้ามา แสงสีทองรอบตัวเขาเริ่มสว่างขึ้นเรื่อยๆจนฉันแทบมองไม่เห็นใบหน้าของเขา ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะริน คุณซ่อมคืนได้แม้กระทั่งวิญญาณที่แตกสลายของผม ตอนนี้โลกใบนี้กลับมางดงามอีกครั้งแล้ว ถึงเวลาที่ผมต้องกลับไปยังที่ที่ผมจากมาไหมคาเอ็นฟังฉันนะ ถ้าพันธสัญญาเดิมจบลงเพราะความเศร้า งั้นเรามาเริ่มพันธสัญญาใหม่ ที่นี่ตอนนี้สิคะ ฉันหยิบสร้อยคอเส้นที่เพิ่งซ่อมเสร็จจากมือของเขา แล้วคล้องมันลงที่คอของตัวเอง แสงสีทองจากสร้อยพุ่งเชื่อมต่อกับหัวใจของฉันและเขาในทันที ฉันไม่ได้ต้องการช่างซ่อมความทรงจำคนอื่นอีกต่อไป ฉันต้องการคุณคาเอ็น ในฐานะมนุษย์คนหนึ่งที่จะร่วมสร้างความทรงจำใหม่ไปพร้อมกับฉัน คุณจะยอมรับพันธสัญญานี้ไหม เมื่อฉันลืมตาขึ้นอีกครั้ง ความหนาวเหน็บหายไปสิ้น แสงแดดอุ่นๆสาดส่องเข้ามาในวิหารร้างที่ตอนนี้มีต้นหญ้าสีเขียวเริ่มแทงยอดขึ้นมาตามซอกหิน และตรงหน้าฉัน คาเอ็นยังคงยืนอยู่ตรงนั้น ผมสีเงินของเขาเปลี่ยนเป็นสีเทาหม่นเหมือนคนธรรมดา ดวงตาสีเงินคู่นั้นดูอบอุ่นและมีชีวิตชีวาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน พันธสัญญาได้รับการยอมรับแล้ว รินคาเอ็นยื่นมือมาประคองใบหน้าของริน และยิ้มออกมาเป็นครั้งแรก ร้านไออุ่นทุลี ของฉันยังคงเปิดอยู่เหมือนเดิม แต่ตอนนี้ฉันไม่ได้อยู่เพียงลำพังอีกต่อไป คาเอ็นกลายเป็นผู้ช่วยช่างที่คอยต้อนรับลูกค้าด้วยรอยยิ้มที่ทำให้ฤดูหนาวของทุกคนละลายหายไป บางครั้ง ของที่แตกสลาย ก็ไม่ได้ต้องการแค่การซ่อมให้กลับมาเหมือนเดิม แต่มันต้องการใครสักคนที่กล้าจะโอบกอดรอยร้าวเหล่านั้น และเริ่มต้นใหม่ไปพร้อมกัน เหมือนกับเราสองคน ขอบคุณที่เข้ามาฟังนิยายเสียงในวันนี้ หากคุณชอบฟังนิยายเสียงแฟนตาซี อย่าลืมกดติดตามอ่านให้ฟัง Channel Read ไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ มีนิยายเสียงแฟนตาซีให้คุณได้ฟังทุกสัปดาห์